โยมขึ้นมานั่งแถวที่สองให้หมดเลยนะโยมขึ้นมาเชิญเชิญเชิญนะ เหมือนกันเราเป็นญาติกันทุกคนทุกท่านนะ เหมือนญาติธรรมกันไม่ต้องไปไม่ต้องเกรงใจนั่งบนเสื่อใครมาก่อนก็ขยับขึ้นมา ทุกท่านอาจจะมาใหม่บางท่านบางคนมาใหม่แล้วเกรงใจไม่ต้องเกรงใจโยมขยับขึ้นมาแถวหน้าได้เลย ให้มองว่าทุกคนที่เข้ามาในวัดในพุทธศาสนาคือญาติกัน ญาติธรรมกัน มันจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันนะ จะได้ คิดก็สุข เห็นก็สุขมองก็สุข ทำอะไรให้มีความสุขใจไว้ก่อน บุญก็เกิดแล้ว อนุโมทนา กับนส นางสาวนะ กฎยพันธ์ ไกยพฤกษ์กุล ชัยพฤกษ์กุล ชัยพฤกษ์กุล หรือต้า เป็น ชาวสงขลาแต่ไม่ได้เขียนหรอกแต่มาบอกเอง คือเป็น สายธรรมเหมือนญาติโยมทุกคนนี่แหละ ก็ตั้งใจจะมาปฏิบัติที่นี่แต่ว่า กฎของวัด ป่า ก็จะมีเวลาจำกัด ก็เลยไม่ได้มาพักเพราะว่ามาคนเดียว ก็ไปพักโรงแรมแล้ว แต่ก็ด้วยศรัทธาที่มั่นคงก็ไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้เสียศรัทธาแต่อย่างใดก็ยังมาทำบุญ มาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารวันนี้1 วันก็ขออนุโมทนาสาธุการ ช่วงเช้า ของวัด ป่าพุทธคยา เป็น เขาเรียกว่าเป็นกฎของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจิ๋วของเรา ที่สร้างวัดขึ้นมาเพื่ออะไรโยม เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ญาติธรรมทั้งหลายที่จะมาแสวงบุญในพุทธคยา เพื่ออำนวยความสะดวก สร้างสถานธรรมขึ้นมาสร้างวัดขึ้นมา แล้วท่านก็พยายามสร้างที่พัก ขึ้นมา ก็เพื่อที่จะให้ญาติโยมให้เกิดความสะดวกในการบำเพ็ญสมณธรรม แล้วเช้ายามเช้าท่านก็ถ้าท่านอยู่นะ ท่านก็จะให้ข้อธรรมเล็กๆน้อยๆเพื่อเสริม สร้างสติปัญญาของผู้แสวงบุญทั้งหลายที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา ให้ได้เข้าใจหลักธรรมหลักเส้นทางของความเป็นพุทธ บริษัทว่า เรา เป็นพุทธบริษัทนั้นควร มีอะไรบ้างแล้วเรามีอะไรบ้างเราทำอะไรบ้าง สิ่งไหนที่เรามีสิ่งไหนที่เราขาด ท่านก็จะให้ข้อธรรม ด้วยเมตตาธรรมของท่าน เมื่อท่านไม่อยู่ ท่านก็ได้ฝากไว้กับลูกศิษย์ลูกหาท่านอย่างเช่นพระอาจารย์จ่อยหลวงพ่อท่านไม่ได้อยู่ ก็จะมีครูบาอาจารย์มาจากที่ต่างๆที่ท่าน พอที่จะมีอุปนิสัยแห่งการให้โอวาท ท่านก็จะผลัดเปลี่ยนอาตมาก็รอครูบาอาจารย์รูปไหนมาท่านก็จะผลัดเปลี่ยนให้รูปนั้นบ้างรูปนี้บ้าง มาให้ความรู้ความเข้าใจแก่ญาติโยมเพราะว่าญาติโยมนั้นเปรียบเสมือนกองหนุนพระพุทธศาสนา กองหนุนถ้าไม่มีอุบาสกอุบาสิกาพุทธศาสนาก็อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าไม่มีกองหน้าคือ พระภิกษุสามเณร ภิกษุณี พุทธศาสนาก็อยู่ไม่ได้ฉะนั้น พุทธบริษัท ต้องเดินไปด้วยกัน ฉะนั้นความรู้ความเข้าใจ หลักของพระพุทธศาสนาหลักทางเดินนั้นจึงจำเป็นมากในการที่จะทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้อยู่ยั่งยืน ให้ตลอดไปได้ให้นานเท่านั้น ฉะนั้นความเข้าใจจึงเป็นเบื้องต้น ของชาวพุทธของเรา ถ้าอย่างนั้นเราก็จะเป็นการที่ทำตามกันไป ทำตามกันก็คืออย่างชาวบ้านเราถึงเวลาก็ไปใส่บาตรทำบุญ เสร็จก็กลับบ้าน ประเทศไทยเราก็จะสังเกตดูจะเป็นยังไง ใส่บาตรบางคนนี่จิตใจดีงามมากทำบุญใส่บาตรได้ทุกวันทุกวันเพราะว่าพ่อแม่ปลูกฝังมา ทำจะเป็นอุปนิสัยโยม วันพระก็ไปทำบุญแล้วก็กลับไปก็ไม่มีอะไร ก็เป็นแค่คนคนดีคนหนึ่ง เท่านั้นเอง ฉะนั้น การที่เป็นผู้ให้ ที่ญาติโยมมาทำบุญใส่บาตรกันเนี่ย แล้วก็ มาเป็นเจ้าภาพด้วยก็ดีคือเป็นอุปนิสัยแห่งการให้ การให้นั้นย่อม มีความสุข โยมลองนึกถึงนะนึกถึงว่า คนที่เขาไม่มี พอเราเอาไปแจกของไปแจกเขาคนน้ำท่วมไฟไหม้ คนที่ ตกยากทุกข์ยากก็ดี พอเราให้สิ่งที่เขาขาดเขาก็มีความสุข โยมลองสังเกตดูนะโยมไปบริจาคโรงเรียนต่างๆก็ดี เด็กที่เขาอยู่ในป่าในดงก็ดีเขาจะมีความสุข เพราะนั้นผู้รับนั้นมีความสุข จากการรับ ท่านบอกว่าผู้ให้มีความสุขกว่า สุข ของโลกมนุษย์ มีอยู่หลายสุขโยม สุขเกิดจากการได้มา ในสิ่งที่เราปรารถนา ในสิ่งที่เราปรารถนาเช่นปัจจัยสี่ อันนี้เป็นสุขที่ควรที่จะมีควรที่จะต้องมีเพราะว่าโลกนี้ เราอยู่ได้ด้วยปัจจัยสี่ อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ส่วนนี้มันเป็นความจำเป็นสำหรับโลกมนุษย์ ทีนี้สุขที่เป็นไปเพื่อ กิเลสถ้าเราไม่รู้ไม่เท่าทัน สุขเกิดจากการแสวงหาทางรูปที่น่าพอใจ เสียง ที่น่าพอใจกลิ่นรส ต่างๆที่น่าพอใจ ภาษาทั้งหลายที่น่าพอใจอันนี้มันเป็นส่วนกิเลสถ้าเราไม่มีสติไม่มีปัญญาพอถ้างั้น สิ่งเหล่านี้ เราอยู่ในโลก เราเลี่ยงได้ไหม เราเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเรามีตาย่อมเห็นรูป เมื่อเรามีหูย่อมได้ยินเสียง เรามีจมูกเราได้ย่อมได้กลิ่นเพราะเรามีร่างกาย ฉะนั้นเราเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในโลกมนุษย์ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เมื่อเราเกิดการรับรู้การกระทบมา เราย่อมคล้อยตาม เชื่อว่าทุกคนนะ ทุกคนถ้ายังไม่ได้ฝึกตาม ไม่ได้เข้าใจหลักปฏิบัติตามพระพุทธศาสนาว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรบ้าง ถ้าเราเข้าใจแต่เรื่องทานอย่างเดียวเราจะไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้เลย แต่ชาวพุทธเข้าใจเรื่องทาน มันเป็นอุปนิสัย มันฝังไปในสายเลือดของชาวพุทธไปซะแล้ว เป็นสิ่งที่ดีงามในโลกนี้เขาก็อัศจรรย์ตรงชาวพุทธนี่แหละว่า ตื่นมาก็เป็นผู้ให้เป็นผู้ทำบุญเป็นผู้ใส่บาตร เขาก็อัศจรรย์ตรงนี้นะ ฉะนั้นชาวพุทธเรามีมากกว่านั้นคือเป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียน สังเกตดูนะแต่ไม่ใช่ว่า 100% นะ100 คนก็เป็น100 คนไม่ใช่ ส่วนใหญ่แล้วว่าโดยส่วนใหญ่ชาวพุทธเป็นผู้ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนผู้อื่นยังไง ก็คือ ไม่เอาเปรียบคนอื่น ไม่โกงคนอื่น ไม่ไปประทุษร้ายด้วยวาจา โดยกาย ส่วนใหญ่ประมาณ 90% จะเป็นอย่างนี้โดยธรรมชาติ โดยอุปนิสัยเขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้นเพราะว่าอะไรโยมเพราะว่าเขาถูกปลูกฝังมาจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายายดึกดำบรรพ์มา นี่แหละอุปนิสัยที่สร้างสมกันมาจากพ่อแม่นำพาให้เข้าวัดพา ไปฟังเทศน์ฟังธรรมรู้บ้างไม่รู้บ้างอันนี้มันก็ยังเป็นอุปนิสัย มันเป็นทุนเป็นฐานของความดีทั้งหลาย แต่ว่าตราบใดเรายังไม่รู้จักคำว่าภาวนาเนี่ย เรายังไม่เข้าใจจิตตนเองเลยว่าจิตเราเป็นผู้มีศีล เราไม่รู้เลยว่าเราเป็นผู้มีศีล แต่เราก็ยังทุกข์อยู่กับสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีเจตนาที่จะกระทำ บางทีก็ทุกข์เพราะไม่ได้ดั่งใจ บางทีก็ทุกข์เพราะคนอื่นทำให้ พูดให้ ไม่เป็นความจริงบ้าง ทุกข์เพราะถูกเอาเปรียบเกินไปบ้างทุกข์เพราะถูกประทุษร้ายทางวาจา ผู้มีศีลเฉยๆไม่ได้มีปัญญา ก็จะ ไม่ประทุษร้ายผู้อื่นแต่ประทุษร้ายใจตนเองยังได้อยู่ เช่นคิดให้ตัวเองทุกข์ คิดให้ตัวเองทุกข์ สงสัยตนเองบ้างดีไม่พอบ้าง ต่อว่าตนเองบ้าง สิ่งเหล่านี้เกิดจากเรายังไม่เข้าใจคำว่าภาวนา เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าเธอจงให้ทาน อย่างเดียวพระพุทธเจ้าก็ไม่สอน หลักคำสอนพระพุทธเจ้าย่อลงมาสำหรับ การทำคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ท่านจะสอน หลักเดียวกันคือละทุจริตประกอบสุจริตทำจิตให้ผ่องใสฉะนั้นละทุจริตเป็นเรื่องของศีล เป็นเรื่องของศีลมีกันทุกคน มีกันทุกคนอยู่แล้วโดยปกตินะ มีจำนวนน้อยโยมที่เขา ไม่สามารถที่จะเข้าใจเรื่องของศีลได้เพราะว่า เขาถูก สังคมสิ่งแวดล้อม แล้วก็ถูกความโลภดึงออกไป ความเป็นศีลเขา มันจึงถูก แบ่งไปมันจึงพร่องไป อันนี้มีจำนวนที่เขา อยู่กับสังคมโลกที่มีการแข่งขันแข่งแย่งชิงดี คนที่ไหลไปตามกระแสของโลกมากศีลก็จะถูกบั่นทอนออกไปบั่นทอนออกไป ด้วยอำนาจโลภะอำนาจโทสะ อันนี้เป็นจำนวนเล็กน้อยอยู่ ฉะนั้นผู้ที่มีศีลอยู่กับโลกเนี่ยถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็จะไปทุกข์กับคนเหล่านั้น ที่เอารัดเอาเปรียบเรา เราก็ยังรักษาใจไม่ได้ เพราะว่าเรามีโอกาสทุกข์ เพราะว่า เราไม่เข้าใจกฎของโลก ทั้งที่ตนเองเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่คิดนี่มันทุกข์ได้ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าทานศีลภาวนาเราต้องมี ความสุขจากการให้เนี่ยมันเป็นสุขเย็นอยู่ สุขเย็น ไม่เหมือนความสุขที่เราได้มา เราได้ของคนนู้นให้คนนี้ให้มันเป็นสุขที่เรา เป็นวัตถุเราก็ยึดเอาไว้แต่ความสุขที่เราให้นั้นเป็นความสุขที่ปล่อยออก ท่านเรียกจาคะ การละออกสละออกคลายออก สิ่งเหล่านี้มันเป็นการทำลายกิเลสตัวหยาบ กิเลสตัวหยาบ ที่เรามีเป็นพื้นฐานของจิตชาวพุทธแล้วฉะนั้นชาวพุทธเรามีทุนกันอยู่แล้ว มีทุนกันอยู่แล้วเรื่อง ในเบื้องต้นทุนในเบื้องต้นก็คือ กิเลสตัวหยาบเราทำลายได้ ทีนี้กิเลสตัวกลางเราต้องดำเนินเอง กิเลสตัวกลางก็คือตัวสมาธิคืออย่างกลางเนี่ยอย่างหยาบอย่างกลางคือการทำสมาธิเนี่ย สมาธิในทางพุทธศาสนาก็คือ การประกอบ ใจการสำรวมใจ ก็เริ่มจากกายวาจาของเราก็มีศีลอยู่แล้วแต่ว่าเราเพิ่มรายละเอียดคือการระมัดระวังเข้าไปสู่การสังวร ศีลของเรามันยังเป็นศีลลูกๆคำๆอยู่ คือมันยังไม่มั่นคง ไม่มั่นคงฉะนั้นศีลที่เราสังวรมาที่กายวาจา มันจะเป็นการสร้างสติอยู่เป็นการสร้างสติ ก่อนคิดมันก็กรองก่อนละกรองว่าควรไหมก่อนพูดอันนี้มันควรไหมที่เราต้องพูดออกไป พูดออกไป มันดียังไงมันเสียยังไงมันเป็นผลลบผลบวกยังไง มันจะกรองก่อนแล้วค่อยค่อยพูดออกไปหรือจะกระทำอะไรออกไปก็ดี มันจะมีเบรกเข้ามา ตัวนี้แหละ มันจะเป็นการ มันจะเป็นศีล ที่ จะเอื้อให้สมาธิเกิด ให้สมาธิเราเกิด สมาธิตัวนี้คือการสำรวมใจ ถ้าเราสำรวมกายวาจาเนี่ยมันจะลงสู่ใจมันจะเห็นความรู้สึกของใจ อันตัวนี้มันจะเป็นมีเฉพาะพระพุทธศาสนา สำรวมใจในเป็นไปเพื่อสัมมาเนี่ย ทีนี้ถ้าเราสำรวมใจ คิดอกุศลเราก็ไม่ส่งเสริมเราก็ละละละตัวนี้มันเป็นการ เป็นการทำลายกิเลสอย่างหยาบๆทีนี้คำว่าภาวนา ตัวสมาธิก็เป็นภาวนาส่วนหนึ่งแต่มันเป็นสมถะแต่นี้วิปัสสนาเนี่ย เราต้องมาเข้าใจตัวนี้แหละที่สำคัญที่สุด คือมาให้เข้าใจหลักภาวนาของวิปัสสนาภาวนาเนี่ย คือการให้เห็น รู้แจ้งเห็นจริงตามธรรมชาติตามกฎธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่เนี่ย สิ่งที่ไหนกระทบเข้าไปเราน้อมเข้าไปดูภายใน ความทุกข์ภายในที่เราโดนกระทบมาทางเสียงทางรูป ต่างๆที่กระทบมาถ้ามันทุกข์เกิดเพราะอะไรเราก็ดูโอ้เกิดเพราะยึดมั่นรูปภายนอกว่าเสียงนั้น จริงเสียงนี้จริงเขาว่าเราก็นึกว่าจริงๆแต่เสียงนั้นมันก็เกิดแล้วก็ดับไปถ้าเราน้อมดูภายในจะเห็นการเกิดการดับของเสียง การเกิดดับของภายในที่กระทบมาแล้วก็ดับไปรูปภายนอกก็ไม่ได้ต่างอะไรกัน เสียงก็เหมือนกันรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ทั้งหลายรวมลงไปที่เวทนาทางใจแล้วก็ดับไปดับไป ความทุกข์เกิดขึ้นไม่ได้นานก็ตั้งอยู่ก็ดับไปอันนี้เกิดเพราะเรารู้เท่าทัน การที่รู้เท่าทันตรงนี้ต้องสังวร ใจ สังวรใจที่เป็นสัมมาสมาธินี่แหละเกิดจากการสังวรกายวาจา ฉะนั้น สัมมาสมาธิจะมีเฉพาะพระพุทธศาสนาเพราะอะไร ญาติโยมอาจจะเคยได้ยินว่า ฤาษีเขาก็ได้สมาธิได้ฌานทำไมเขาไม่ได้มรรคผลได้นิพพานเขาไม่มีศีล ไม่มีศีลศีลเขาศีลแบบไหนเขาไม่ได้เบียดเบียนใคร คำว่าศีลของโลกุตระเขาเรียกว่าเป็นการสังวร สังวรไม่ใช่ว่า ศีลเป็น เช่นว่าเรา สัตว์ที่ ไม่สัตว์ที่กินหญ้าตลอดเวลาเนี่ย เขาเป็นศีลไหม คือความเป็นศีลของเขายังไม่เป็นศีลแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นบาป ตรงที่ว่าเขาไม่ได้ไปฆ่าผู้อื่นฉะนั้นเด็กเกิดมาก็มีศีลหมด ศีลนั้นก็ คือต้องมีเจตนาเข้าไปร่วมด้วยว่าเราไม่มีเจตนา ไม่มีเจตนาที่จะเบียดเบียน ส่วนหนึ่งส่วนความปกติของจิตส่วนหนึ่ง ดังนั้นเราต้องใส่เจตนาเข้าไปจึงเป็นศีล เพราะว่าตัวเจตนานี่แหละเป็นตัวศีลตัวธรรมตัวกรรมของเรา ฉะนั้นเมื่อเราไม่มีเจตนามันจึง ไม่มีเจตนาที่จะไปสร้างอกุศลนั้นศีลมันจึงจะเกิดขึ้น ศีลก็คือเช่น เราเดินไปเหยียบสัตว์ตายเราไม่มีเจตนาตัวนี้พระพุทธศาสนาบอกไม่ได้ศีลไม่ขาด ศีลไม่ขาดแต่สติเราขาดเฉยๆสติเราก็สร้างใหม่ได้ มันละเอียดอ่อนละเอียดอ่อนฉะนั้นสมาธิที่ เพ่งออกนอก สมาธิที่ไปแล้วเกิดไม่มีปัญญาญาติโยมชาวพุทธเหมือนกัน ที่ทำข้ามขั้นตอน ลืมการสังวรใจไปทำสมาธิอย่างเดียว พอทำสมาธิได้มันเกิดฌานขึ้นมามันก็เป็นโมหะสมาธิไป พอสงบไปก็ไม่เห็นอาการของจิต ฉะนั้นการดูใจของเราเนี่ยการดูการเคลื่อนไหวของใจเราอันนี้แหละ มันจะเป็นการฝึกสติให้จิตเกิดปัญญา สิ่งนี้จะสามารถดูได้ตลอด24ชั่วโมงถ้ายกเว้นเวลาเราหลับเราไม่มีสติเราไม่เห็น ฉะนั้นเราจะลืมตาก็ดีเราจะนั่งหลับตาก็ดีเราจะสามารถน้อมเข้าสู่ภายในของใจเรา สิ่งนี้จะทำให้เราเกิดสติเกิดปัญญาพอเรารู้เท่าทันกฎของธรรมชาติ ในขันธ์ห้าของเรา ความทุกข์ที่เราจะ วิ่งหาที่เราจะอยากจะวิ่งออกหนีก็ดี ความสงสัยความกังวลความฟุ้งซ่านต่างๆความสับสนกับคนนู้นคนนี้มันก็จะจางคลายไปเพราะว่าเราเข้าใจตัวเรา พอเราเข้าใจตัวเราเราก็เข้าใจคน อื่น แต่ว่าคนอื่นคนใกล้คนไกลทั้งโลกเราก็เข้าใจเขาว่าเพราะอะไรคนนั้นจึงพูด ชนิดนั้น เพราะอะไรคนนั้นจึงทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ก็เพราะว่าจิตใครก็เป็นยังไงเขาก็ทำอย่างนั้น มัน ทีนี้ถ้าจิตเรามีที่พึ่งแล้ว เราก็ไม่เอาเขามาถือสามาแบกคือขันธ์ห้าเราก็หนักพอแล้ว เราไม่ต้องไปแบกขันคนนู้นคนนี้เป็น10ขันธ์15ขันธ์20ขันธ์ เราก็ไม่ต้องแบกเพราะว่าพระพุทธเจ้าให้มากำหนดรู้ขันธ์ห้าตัวเรานี้ คือการวิปัสสนาก็คือการมารู้รูปนามรู้ขันธ์ห้าของตัวเอง การ แบกขันธ์ห้าเป็นกองทุกข์ ขันธ์ห้าเป็นภาระอย่างยิ่งพระพุทธเจ้า ก็ตรัสไว้ว่าขันธ์ห้าเป็นภาระอย่างยิ่งแต่ขันธ์ห้า ก็นำมาเป็นเครื่องมือในการเดินทางออกจาก กองทุกข์ออกจากภพชาติก็คือนำเขามาประพฤติ ให้ทานก็ใช้ขันธ์ห้า มาประพฤติศีลก็ใช้ขันธ์ห้า มาทำสมาธิก็ใช้ขันธ์ห้า มาเจริญวิปัสสนาก็ใช้ขันธ์ห้า ถ้าเรามีสติมีปัญญาก็ใช้ขันธ์ห้า ในเป็นเครื่องมือในการเดินทาง ถ้าเราไม่ฝึกสิ่งนี้ขึ้นมา เราก็ใช้ขันธ์ห้าในทางผิดบ้างถูกบ้าง อย่างดีก็ไปเป็นเทพเป็นเทวดาเท่านั้นเอง ดังนั้นวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาสาธุการกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีทุนเป็นพื้นฐานอยู่แล้วก็ขอให้ต่อกลางต่อยอดเข้าไปให้มันถึงที่สุด ไม่ใช่ว่าการเกิดมาพระพุทธศาสนามันง่ายให้เราเข้าใจตรงนี้ เราจะได้เป็นผู้ที่มีอนาคต ก็คือ ความปรารถนาของเราก็คือความบริสุทธิ์แห่งจิตขอความบริสุทธิ์แห่งจิตจงบังเกิดแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนในอนาคตอันใกล้ด้วยเถิด